สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนะ คลิปนี้นะคะเป็นเส้นทางของความรักรักแท้ True Love Reading Random นะคะ อี พี ที่เก้านะ บางท่านสงสัยว่า เก้า แล้ว เก้า อีก เก้า ที่แล้วลบไปนะ เนื่องจากว่ามีเหตุขัดข้องบางประการนะ จัดทำให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ใน อี พี เก้า ยังคงอยู่ที่ เก้า อยู่นะ ความรักรักแท้ของคุณนะคะจะมีเส้นทางหรือโชคชะตาอะไรนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน ใครใครคนนั้นของคุณเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเรานะคะ ลองมารับชมนะคะ เพื่อเป็น guideline ดูนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็น guideline นะคะ แรนดอม คือนะคะ ถ้าท่านใดได้พบคลิปนี้ ก็คลิปนี้เป็นของทุกท่านของทุกลัคนาราศี ความรักจะประจำราศีประจำธาตุ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแยกไว้ให้หมดแล้วนะคะ แต่นี่คือ แรนดอม นะคะ แรนดอม ประจำ channel เรานะคะ ถ้าท่านใดนะคะ เป็นครอบครัวมาแต่แรกจะรู้เลยว่าผู้อ่านก็จะมี แรนดอม ไว้ให้ด้วยนะคะ ถือว่าโชคชะตาหรือ Universe ต้องการจะบอกอะไรคุณนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะนะ อันนี้ไม่ใช่กะพิกาคาร์ดแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นการ์ดพิเศษที่ผู้อ่านเลือกมานะคะ เพื่อที่จะมาอ่านนะ จะได้ดูรายละเอียดของ True Love หรือว่ารักแท้ของคุณอีกทีหนึ่งเนาะ เรามาดูโดยรวมกันเลยว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะ เป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรจะได้เจอกันยังไงได้บ้างนะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รักสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง หวังว่าทุกท่านคงจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ทำใจให้มีความสุขสงบอยู่เสมอนะคะ ช่วงเวลานะคะที่อยู่กับบ้านนะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ โรคที่เราอาจจะต้องระมัดระวัง แต่ที่สำคัญคือว่าใจใหญ่นะคะ ใจเป็นประธานดังนั้น control อารมณ์ความรู้สึกให้ดี เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านพ้นไป เราอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ผู้อ่านก็รู้สึกมีความสุขมากนะ ที่ได้อยู่ใกล้ๆทุกท่านนะ อยู่ด้วยกันตรงนี้ไม่ไปไหนนะ แล้วก็มีเวลาว่างแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผู้อ่านกำลังคิดอยู่ว่าจะทำคลิปอ่านส่วนตัวให้ดีไหม ถ้าสนใจและคิดว่าดีนะ แนบคำถามไว้ใต้คลิป ผู้อ่านจะรวบรวมคำถามนั้นนะนะคะ มาทำเป็นคลิปอ่านการ์ดส่วนตัวให้ดีไหมคะนะ ขอทราบระยะเวลา ขอทราบขยายความ เดี๋ยวเราได้มารู้กันละ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเนาะ เปิดไปพร้อมๆกันนะผู้อ่านชอบ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ว้าว คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำงานทางด้านกฎหมายนะ เกี่ยวกับเอกสารทางด้านกฎหมาย แต่ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ ผ่านการหย่าร้าง ผ่านการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ เวลาที่เขาคบใครหรือว่าสนใจใครอ่ะ เขาจะไม่เปิดตัวตั้งแต่แรก เขาจะใช้วิธีค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดู ค่อยศึกษาหรือว่าค่อยๆเทส ค่อยๆทดสอบดูนะคะ คนคนนี้ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนมากๆ แต่ energy นี้ออกมาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฉลาด น่าจะทำงานด้านกฎหมายนะ อาจจะเป็นทนายความที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะ ทาง Channel นะ ทางเว็บไซต์ส่วนตัวนะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ ผ่านการแต่งงาน ผ่านการจดทะเบียนสมรสหย่าร้างอะไรกันมาดอกมาก่อน แต่ว่าคนคนนี้ energy เขาคือเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะ แล้วก็ในความฉลาดของเขาเวลาที่เขาคบใครเนี่ย เขาจะเหมือนกับว่า ระหว่างทางอ่ะมันก็จะมีเหมือนกับการเทสการทดสอบไปด้วยอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่อาจจะย้ำคิดย้ำทำในเรื่องความรักความสัมพันธ์พอสมควรนะ เป็นคนที่ไม่ต้องการให้มีอะไรผิดพลาดนะคะ เป็นประมาณนี้ ขอดูต่ออีกหน่อยนะ เอาละ ว้าว คนคนนี้เป็นคนที่โดดเด่นในสังคมมากเลยนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิสังคมด้วยก็ได้ แต่ยังไงก็ตามแต่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านกฎหมายนะ เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง เป็นคนที่ control อารมณ์ได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด อืม คนคนนี้เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยที่จะเก็บเรื่องราวหรือว่า negative ในหัวมากมายนักนะ เป็นคนที่คุณเจอแล้วคุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานความอบอุ่นในตัวเขา มีพลังงานโดดเด่นในด้านการเป็นผู้นำสูงนะ คุณผู้ชายถ้าเจอคุณผู้หญิง เอ่อ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ลักษณะเป็นผู้หญิงเก่ง แต่ว่าในความเก่งอ่ะเขาจะมีความสุภาพอ่อนโยนด้วยนะ คุณจะได้เจอกันผู้อ่านมองดูอ่ะผ่านจากการทำงานหรือว่าจากโซเชียลมีเดียได้ แต่มันเหมือนกับมีคนแนะนำให้คุณทั้งคู่ได้รู้จัก หรือมีเหตุบางอย่างที่คุณอาจจะต้องนะคะ หาที่ปรึกษาหาคนคอยให้คำปรึกษา ทางด้านกฎหมายหรือทางด้านงานด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะ แล้วก็อาจจะได้เจอกับคนคนนี้ก็เป็นไปได้นะ คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ระยะเวลาเปิดเลยดีไหมอ่ะ เปิดเลยเนาะ <laughs> September ค่ะ คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้นะ ในช่วงนับจากนี้หรืออยู่ในระหว่างเดือนกันยายน บางท่านถ้าได้เจอแล้วจะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นกันยายน เห็นไหมคะ Success ประสบความสำเร็จ บางท่านถ้าได้ดีลกันอยู่แล้วอาจจะมีข่าวดีนะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ประจำตัวเขาหน่อยว่า เขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไงนะ รักแท้ของคุณ เอาล่ะ อืม forgiveness energy ของคนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ เรียนรู้ชีวิตแล้วก็เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น เป็นคนที่มีความ เอ่อ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับ ปล่อยวางในทุกๆสถานการณ์ได้ทุกเรื่อง ขออ่านดูให้ครบก่อนนะ เพราะ forgiveness เนี่ยมันติ่งๆว่าจะเป็น someone from your past เอาละโอเค forgiveness อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ The Gardener ขึ้น หรือเป็นคนอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะ มีเกณฑ์ได้พบเจอกันผ่านทางคนรู้จักนะ โซเชียลมีเดียได้แต่น้อยมาก เอเจโมพบกันผ่านทางการทำงานมากกว่า นะ หรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนรอบรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละ แนะนำให้คุณทั้งคู่ได้เจอ คนคนนี้มีอะไรที่คล้ายๆกันกับคุณนะ Energy เนี้ยมันคือภาพสะท้อนของความเป็นตัวตนคุณด้วย คนคนนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ในใจคุณเคยคิดเคยหวังว่าอยากจะได้เจอคนแบบนี้แล้วก็จะได้เจอเรียกว่าตรงปกเนาะตรงปก forgiveness โอเคค่ะ energy นี้ออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอคนคนนี้ในช่วงที่คุณกำลังอาจจะรู้สึกแย่ที่สุดทางด้านความรู้สึก อาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจกับตัวเองเท่าไหร่ที่อาจจะดึงใครเข้ามาในชีวิตแล้วมันทำให้ความรักไม่ประสบความสำเร็จนะคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ คนคนนี้อาจจะเข้ามาให้คำปรึกษาคุณ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีในช่วงเวลาที่คุณกำลังแย่ที่สุดกับตัวคุณเองนะ เขาพยายามทำให้คุณนะคะ เรียนรู้รู้จักการให้อภัยตัวเอง เขาจะโชว์บางอย่างให้คุณรู้สึกมั่นใจได้ว่าคุณมีค่ามากพอสำหรับความรักที่ดีนะ คนคนนี้เป็นคนที่เชิงวิชาการมากบอกเลย วิชาการหนักมากนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขยายความกันเลยนะ ไหนดูซิว่า forgiveness อยากจะบอกอะไร Four Pentacle ผู้อ่านมองดูบางท่านได้เจอแล้วนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรไหนดูต่ออีกหน่อย เดี๋ยวเราค่อยขยายความกันเนาะ โอ้ เหมือนบางท่านได้เจอกันแล้ว ได้คุยกันแล้ว หรือในเวลานี้ได้เจอแล้ว เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ แต่ว่าคุณยังไม่รู้ตัวเลยนะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยก็ได้นะ คนคนนี้เป็นโอกาสที่ดีทางด้านความรัก อย่างที่ผู้อ่านบอกเจอกันในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจแน่ๆล่ะนะ แต่เอจี้ออกมาบอกว่าคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลย น่าที่จะเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณ คุณอาจจะเจออยู่แล้ว แต่คุยกันอ่ะมันเหมือนดูไม่มีอะไรไงคะ มันเหมือนคุยกันเรื่องงานเนาะ เพราะคนคนนี้ช่วงแรกๆเขาจะเนียน เขาจะไม่ได้แสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้นะ แต่ว่าคนคนนี้มันจะมีนิดนึง ถ้าเขารู้สึกพิเศษกับใคร เรื่องส่วนตัวเขาจะให้คำแนะนำ เขาจะปลอบ เขาจะทำให้คุณสบายใจนะ ถ้าเจอคนลักษณะแบบนี้คุณจะรู้ได้นะ เอจี้ Queen of Swords อาจจะเป็นคนที่เขาแอบชอบคุณหรือคุณแอบปลื้มเขา คุณอาจจะไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณ แต่เขารู้สึกดีแต่ยังไม่แสดงออก เขาอาจจะต้องการการทดสอบ อาจจะจะต้องการเวลาสักระยะหนึ่งนะ เพื่อที่ให้รู้สึกมั่นใจในความรู้สึกที่เขามีกับคุณ ถ้าท่านใดไม่ได้เจอนับจากนี้หลังจากจบคลิปไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะ บวกลบผู้อ่านว่าน่าจะได้เจอ เพราะมันเป็นที่แบบค่อนข้างรวดเร็ว ถ้าท่านท่านใดบอกว่าพบคลิปนี้แล้วยังไม่ได้เจอเลย ยังไม่พบใครเลย ก็ขอให้รู้ว่ามีสัญญาณเตือนนะคะ ความถี่แรงสูงมากๆว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอ ทำใจให้ร่มๆเข้าไว้นะ ถือซะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองเนาะ แล้วก็เขียน list ขึ้นมาบ้างก็ได้ว่าอยากได้อะไร เพราะ energy ครั้งนี้ออกมาบอกว่าคุณจะได้ตรงปก ได้ตรงสเปค ได้ตรงใจ ดังนั้นจบคลิปแล้ว สิบ ข้อซิ เขียนขึ้นมาอย่างเช่น สายเปย์ จงรักภักดี ซื่อสัตย์ จริงใจ อะไรประมาณนี้นะคะ เอาให้ครบรอบด้านนะคะ อ่านทุกวันนะคะ แล้วก็มองให้เห็นภาพชัดว่าคุณได้เจอ เดี๋ยวจะได้เจอนะ เพราะตอนนี้ Universe สนับสนุนคุณอยู่ Queen of Swords น่าจะเป็นใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุลมคอยแอบชอบคุณอยู่นะคะ Three of Swords อาจจะเป็นคนที่คุณไม่คิดหรอกว่าเขาจะชอบคุณได้ แต่เขาก็ชอบคุณนะ Judgment กับ Three of Swords ติ่งๆว่าบางท่านติ่งๆว่า <laughs> พร้อมกับ Forgiveness เออ จริงๆไม่ค่อยอยากจะบอกเลยว่าอาจจะเป็น someone from your past coming into your <laughs> life หนักมาก เพราะผู้อ่านไม่อยากให้รอ รอแล้วเดี๋ยวเหนื่อย เอาเป็นว่ามีสอง vibration เป็นคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่เขาแอบชอบคุณ รู้สึกดีกับคุณนะคะ มีหลักมีฐานมั่นคงดี ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านความรู้สึกสักเท่าไหร่ รู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นว่าคุณมีเขาอยู่ในชีวิตแบบชนิดที่เรียกว่าไปไหนก็คือห่างกันไม่ได้แล้ว ต้องคอยปรึกษา ต้องคอยโทรหา ต้องคุยกัน ไม่งั้นมันเหมือนขาดอะไรไป จะเป็นแบบนั้น หรือ someone from your past กลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหา third party เขาโฟกัสไปที่เรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องตัวคุณเนาะ หรือแม้ว่าจะมีใครเข้ามาก็ตาม แต่เขาเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกจริงๆที่เขามีให้คุณนะคะ มันหนักแน่นมากกว่าที่เขามีให้กับคนอื่น เขากลัวที่จะเข้ามาแล้วคุณจะปฏิเสธ แต่มีแนวโน้มว่าเขาจะกลับเข้ามา ทักทายพูดคุยเขาอาจจะใช้วิธีรื้อฟื้นความรู้สึกดีๆ เรื่องราวดีๆ ระหว่างคุณกับเขา แล้วเหมือนกับว่า energy flow เขาบอกว่าตัวคุณอาจจะลังเลใจในช่วงแรกๆ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้อง work hard อะทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้อีกครั้งหนึ่งว่าเขารู้สึกรักแล้วก็มั่นคงต่อคุณจริงๆนะเพราะ Strength และ The Lover ขึ้น Chariot ด้วย ถ้า long distance นะคะ ใครบางคนผัดผ่อนมานานเรื่องการเดินทางมา นับจากนี้ สาม เดือนมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณเพื่อสานต่อความสัมพันธ์นะ อาจจะพัฒนาจนกลายเป็นรักแท้ได้ โรแมนติกซะทีเดียวเชียว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ future จาก Oracle กันหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงนะ ดีใจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมาทางช่องทางไหน ก็ขอให้เป็นคนที่ใช่เป็นรักแท้ที่งดงามนะคะ ผู้อ่านเอาใจช่วยมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันอีกหน่อยเนาะ ดูสิคะว่า Angel นะ จะมีอะไรอยากจะบอกคุณนะ เอาละ Message of Love from Angel อยากจะบอกอะไรคุณที่รักของผู้อ่านเกี่ยวกับรักแท้ใน อี พี นี้คะ Archangel เอาละได้แล้ว Travel เห็นไหมคะ มีเกณฑ์การเดินทางได้มาพบเจอกัน บางท่านเป็น long distance แน่ ๆ เลยนะ นับจากนี้ สาม เดือนขึ้นไปมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกันนะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณนั่นแหละนะคะ เขา offer เดินทางไปหาเขาสำหรับบางท่าน แต่บางท่านมีเกณฑ์ได้ออกเดทได้ไปเที่ยวได้ไปต่างจังหวัดนะคะ Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้ความรู้สึก อืม Energy เหมือนเป็น someone from your past อีกแล้ว เอาล่ะสอง vibration เหมือนเดิม เพราะจะไม่ให้ล็อกติดอยู่กับคนเดิมๆนะ บอกเลย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกเป็นหนี้ทางความรู้สึกคุณ เขาอาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนะ เขารู้สึกผิดแล้วก็จะกลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ Angel บอกว่าตัวคุณนะคะที่รักต้องรู้ใจตัวคนเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวตัวเองให้มากที่สุดนะคะ Be honest with yourself ซื่อสัตย์กับความรู้สึก อย่าเอาความรู้สึกเก่าๆมาทับถม ให้ดูการกระทำปัจจุบันด้วยว่ามันเป็นไปในทิศทางที่เขาบอกคุณไว้หรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่โปรช่วงแรกแล้วหายไปอีกแล้วเนาะ โปร โปรอินเทอร์เน็ตหายไปอีกแล้วประมาณนี้ ถ้าแบบนี้ไม่แนะนำนะ ก็ให้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆได้เลย แต่มีความเป็นไปได้ว่าการกลับเข้ามาครั้งนี้ บางท่านจะสามารถพัฒนากลายเป็นรักแท้ได้นะคะ Flower Power Power ของ Energy ของการที่คุณรักตัวเอง Power ของ Energy ของการที่คุณนะคะ คิดถึงสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองและมอบไปยังผู้คนรอบข้างนะคะ มันจะทำให้คุณดึงดูดรักดีๆ รักแท้เข้ามาในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนเดิมๆหรือคนใหม่ที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ ส่งมอบความรักให้กับตัวคุณเองเยอะๆค่ะ ยิ้มแย้มมีความสุข take care ดูแลตัวคุณเองให้ดีนะ แล้วก็เผื่อแผ่ไปยังคนรอบข้างเนาะ อาจจะด้วยรอยยิ้มของคุณด้วยการแบ่งปัน คือการให้มันทำให้ใจของคุณเติมเต็ม และมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ขาดอะไรเนาะ การที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ขาดนี่แหละนะคะ มันทรงพลังมากๆที่ทำให้คนรอบข้าง หรือรักแท้ของคุณอะมาเจอเจอคุณด้วยพลังงานนี้ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจนะ คุณจะยิ่งดึงดูดเร็วนะ ทั้งแท้และไม่แท้บอกเลย แอดมินเรานะใช้วิธีนี้หนุ่มตอมเลยนะ หนุ่มตอมเลย แอดมินบอกว่าหนุ่มตอมนะคะ ไม่ใช่แมลงวัน <laughs> แอดมิน แอดมินเล่นมุกอะ เอาล่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel หน่อย ได้แล้ว ขออีกหนึ่งใบค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อะไร Energy ออกมาบอกว่านะคะ มีอะไรบ้างในเวลานี้ที่คุณอยากจะเคลียร์ออกไปออกจากสมองออกจากจิตใจของคุณนะ ให้ลองคิดให้ลองทบทวนดูว่ามีอะไรในเวลานี้ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นขยะในบ้าน เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เปรียบเทียบง่ายๆ มันเป็นขยะในบ้านที่คุณจำเป็นจะต้องเคลียร์ออก ถึงเวลา cleaning day แล้วก็เปิดประตูนะคะ ไปสู่อะไรที่ใหม่ๆที่สดใสสวยงาม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ flower garden นะ อยู่นอกประตูนั้นแล้ว ถ้าอยู่ข้างในนะคะ ก็จะได้อะไรแบบเดิมๆ ถ้าออกไปค่ะ พาตัวพาใจออกไปเนาะ ตอนนี้ตัวออกไม่ได้ใจก่อนค่ะนะ เราอาจจะปรับปรุงสภาพจิตใจเราให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น มีความสุขรักตัวเองมากขึ้น สวยหล่อในทุกวันจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น keyword สำคัญในการที่คุณจะดึงดูดรักแท้ที่ดีเข้ามาได้ โหสวยมากๆเลยค่ะ Angel of Action ค่ะ Take action toward your destiny ถึงเวลาที่คุณจะต้องนะคะ take action หรือว่าเดินไปทางตามโชคชะตาที่พระเจ้าหรือจักรวาลกำหนดให้คุณได้พบกับรักแท้คู่แท้ของคุณนั่นเอง เดี๋ยวคงจะได้มี destiny อะไรบางอย่าง ถ้ามีสัญญาณอะไรแปลกๆเนาะ อย่าอยู่ใน comfort zone หมายถึงถ้ามีสัญญาณดีๆเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรบางอย่างที่ดีๆ ลองพาตัวเข้าไป คุณอาจจะได้พบเจอคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคุณก็ได้ ปิดท้ายในที่นี้ข้อความจากความรักอยากจะบอกอะไรคุณ เอาล่ะ you are never alone รักแท้หรือคู่แท้ของคุณออกมาบอกว่าที่รักคะ คุณไม่เคยอยู่คนเดียวเพียงลำพังนะคะ คุณยังมีตัวคุณอยู่ข้างในนั้น และคุณยังมีใครคนนั้นที่รอคอยที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ในชีวิตของคุณอยู่ ปิดท้ายนะคะ ข้อความจากความรักจากใจผู้อ่านที่อยากจะมอบให้คุณนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Twin Flame Soulmate True Love ของคุณอยากจะบอกอะไรจากใจผู้อ่านนะ Time เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณทั้งคู่ก็จะได้พบเจอกันค่ะ You are all I see เขาหรือเธอรู้ได้สัมผัสได้ถึงตัวคุณในทุกๆส่วน ดังนั้นนะคะ ส่งผ่านความรักความรู้สึกดีไปยัง Universe ส่งผ่านถึงสิ่งที่คุณต้องการไปนะคะ Love forever เขาหรือเธอคนนั้นอยากจะบอกคุณว่ารักคุณมาก แล้วก็รักตลอดไป ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะคะที่รัก พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ